อีกคันหนึ่งไปไหนวะอยู่ที่พี
เฮ้ยมีอยู่
พี่ส่งมาคันเดียวอะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูป้ายให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูป้ายให้
เธอถือกล้องดีดิโหจ้างมาถ่ายก็ถ่ายดีหน่อยดิทำไมต้องทำเหนื่อยวะ
โอ้โห
อยากมาร้องอยากมา
ไม่เดี๋ยวอยากเห็นอยากเห็นเหมือนกันปลาตัวใหญ่ๆกินจะทำท่าไหนเดี๋ยวดูนะ
ก็มันก็คราวที่แล้วไงที่โดนมันดึงไปอ่ะ
อ้าวพี่กันเอง โทษทีครับ โทษทีครับ
นึกว่ามาด้วยกันมีพีแค่เกี่ยวกลางสายอีกคันหนึ่งไปไหนวะอยู่ที่พี
เฮ้ยมีอยู่
เออ
อยู่ที่อันเดียว
อ้าว
ทับหยิบไปสองอัน
พี่ส่งมาคันเดียวอะเนี่ย
เหยื่อให้ไปสองคัน
พี่พี่อยู่ที่พี่กี่คันอ่ะ
คันเดียวเมื่อกี้ยื่นให้ทับสองคันไงเสพล้อแล้วเฮียปลดเหยื่อให้ทับไงตรงปลายอ่ะ
อยู่นู่นไอ้นั่นเอานั่นวางวางของก่อนแล้วก็
เจอป่ะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเลย
น่าวางไว้นู่นอ่ะ
อ๋อวางไว้นู่น นี่ไง
ฮะ
ครับ
อ้าว โอ้โห พี่ทับ
ครับ
อยู่นี่
อยู่นี่
เอามันอยู่ไหนแม่
เนี่ย
จมในน้ำ
อืม เนี่ยตรงขาเนี่ย
เออ
เออ